ตอนนี้ก็เป็นวินาทีที่บ่าวไทโส้ต้องรู้จักแล้วนะครับว่าจะพาไปไหนนะครับผม FC โอ้โหนะครับผม
สวัสดีครับดีครับ
โอ้ยายพาดีนี่นะครับผมโอ้นี่ก็ไม่บอกกันนะครับ บอกกันที่แรกก็จบแล้วนะครับ FC
รออคุณนะคุณนาย
รอครับรอครับรอครับผม โอ้นะครับผม
จังนึกเมื่อเลย
โอ้นะครับผม FC
เก่งเลยเก่งเก่งมากเก่งมาก
ขนาดเลย บ้านสะอาดขนาดเลย
บอกตอนแรกก็จบแล้วนะครับผม
บ้านสะอาดขนาดเลย
เขาก่อสงครามกันวันนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับนะ
บ้านสะอาดขนาดเลย
ธรรมดาเด็กๆอยู่
ถามที่แรกก็ไม่ยอมบอกเนาะ
ฮะ
ถามที่แรกก็ไม่ยอมบอก
ว่า
บอกก็จบแล้วว่าคุณยายพาดีก็จบแล้ว
ไม่แล้วรู้แล้วเจ้าจะเป็น
พาดีพาดีพาดี
ไม่ได้ยินเนาะ
ยังไงล่ะ
อ๋อก็ได้รุ่นเนาะ
เซอร์ไพรส์ไหมล่ะไม่รู้นี่
โอ้สบายจังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยเปิ้ลจะได้เนาะมีเนาะ
อันนี้โตแล้ว
ครับครับ
สี่เหลี่ยมเลยนะ
ไม่เจอตั้งนาน
อันนี้คือเราได้ไปทำห้องน้ำให้กับ
โตแล้ว
คุณยายพาดีนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วครับผมเดี๋ยวดูห้องน้ำหน่อยสิ
ค่ะยัง
ครับผมเนาะ ห้องน้ำที่เราทำครับผมเนาะ
ค่ะเอานั่งดีๆเลยค่ะ
เฮ้ยห้องน้ำหลุดเลย ห้องน้ำที่เราทำให้นะครับผมคุณยายพาดีนะครับคุณยายพาดี แกจะไม่มีแฟนแกไม่อยู่ครับผม ต้องดูแลหลานนะครับหลาน3-4 คนนะครับผม
พ่อนาง
เป็นชีวิตที่น่าสงสารอีกคุณยายหนึ่งนะครับ ผมที่เราได้ไปมอบโอกาส
ดูแลหลานดูแลน้อง
ครั้งแรกนะครับ เมื่อเดือนที่แล้ววันเดือนที่แล้วนะครับผม FC วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมนะครับผมเอ็ดนายพา
เอาขนมซื้อเอาขนมไปฝากเด็กๆไหม
แวะมาเยี่ยม อ้าวมีข้อฝากด้วยเหรอ
มี
โอ้
ไอ้นุ่นไอ้มาป้าลุงเอาขนมมาฝากหนูนะคะ
โอ้ ไม่ ได้มาเฉยใช่ไหม
ฝาก
ใช่
เห็นไหมคะ
โอ้ครับดูตัวเล็กน่ารักครับ
ใหญ่ไหมคะ
เด็กๆนะ FC
จิ้มลิ้มจิ้มลิ้มจิ้มลุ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 ม ผมเป็นคนรักเด็ก
อย่าหยอกเด็กหน่อยเด็กหน่อยสีไรให้
โอ้ว่าไปคุณเนาะ
น้ำด่างน้องออกไอ้ที่นี่เดี๋ยวลูก
เขาจะไปได้หรือเปล่านะ
รถเข้าไปได้ปะ
เนี่ยครับผมโอ้
น่าจะไม่ได้นะ
เดี๋ยวจะกึมเอาของมาฝากเด็กนะครับผม
ไปได้บ่
ได้ดี ได้
ไปได้บ่ครับ
เออล่ะรับนี่แล้วขับรถจุดเก่าแล้วไม่ได้ไม่รู้ยังไงแหละ
สวัสดีค่ะก่อนป้าเอาขนมให้สวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ายนั่นนะ
อะไร
อ่ะ
น้ำมันขึ้นย่อยในรถเจ้านี่
ผมเป็นน้ำวะ
ฮะ
น้ำ
คอยว่าน้ำมันคอยว่านะ
ใส่ละ
รถเจ้าน่ะน้ำมันนี่นี่ จะลองถอยมึงดู จะลองเดินหน้าไปเบิ่งดูขอเบิ่งให้นี่
เอ็ดในนี่ก็ทักขมั่วอะไรนะ น้ำเอ๊ะ
โอ้น้ำ
เอ๊ะไปเลย
โอเคน้ำบ่มีหยัง
เดี๋ยวผมเองก็ฝากดูช่องนี้นะครับผมช่องนี้ผมช่องบ่าวไทโส้ครับวันนี้ครับผม
โอ้มันน้ำ
นี่ ไม่รู้ใครไปเขียนบ่าวไทโส้เต็มเลยนี่
บ่น้ำมันลดนะ
บอกว่า
ใครเป็นมือบอลครับเขียนช่องตัวเองเขียนช่องบ่าวไทโส้ใส่รถนะครับ
ย่อยปอกๆแต่ว่า
FC ข้างใน
น้ำ
ใครมือบอลเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เขียนบ่าวไทโส้โอ้อะไรแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วมามานี่มารับของจากป้าเลยเร็วมาลูกมา มาขึ้นมาค่ะไวๆ
ใครอยากกินขนมมาแล้ว
ยกมือขึ้น
มาเร็วๆค่ะ มารับของจากป้าก่อนเร็วๆอ่ะ
บ่าวไทโซ่อยากกินขนม
เอ
รับของกันรับของจากป้าหนูมารับเลยสวัสดีค่ะก่อนไงทำไงสวัสดีค่ะก่อนนั่งสวยๆสวัสดีค่ะรับของด้วยค่ะ
ครับผม นี่นะครับผม
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวโอ้โหครับผม
สวัสดีค่ะ รับของด้วย
ครับ
เป็นน้ำใจเล็กน้อยจากเดยังกึมนะครับผมก็ซื้อมาฝากครับ
ครับผม
พอดีผมไม่รู้ผมรู้ชื่อฝากอยู่ครับผมไม่รู้ไม่รู้ไม่ทัน
เอาเงินสดมาดีกว่า
ไม่ได้เขาไม่ให้สด ซื้อเป็นของนายก็ว่าไปเนาะ โอ้
เยี่ยมมายาม มาเยี่ยมมายาม
ซักผ้าซักผ้าซักผ้า
ครับ
นานแล้วเราไม่ได้มาเนาะเป็นเดือนแล้วมั้ง
เออ
ถึงไหม
ถึงเดือนหรือยังนี่
ถึงเลยมั้ง
ถึงแล้ว
ถึงแล้วมาเนาะ
เอาแล้วเราทำอะไรให้คุณยายแต่ก่อนเราทำอะไรให้ เรามอบอะไรบ้าง
มาห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำนะโอ้นะครับผม
ไปดูสักหน่อยไหม
ห้องน้ำเต็มเลยจะซักผ้า
เออพอแล้วเราดูผมดูแล้วเอียง ดูมันจะดูประตูป่าวะ
ไปเยี่ยมไปดูสักหน่อย
ไป
ไปดูข้างหน้า
อยู่ไหม
เออไปไปไป
ไปดูข้างหลังเด้อข้างหลังมันรุดเด้อห้องน้ำนะ
โอ้ครับผม
ถ้ายังมันรุด
ก็สังกะสีรุดเด้อข้างหลังเด้อ
โอ้ ตรงนี้
เป็นยังตั้งแต่ไม่ได้ซักผ้า
เออนะครับผม FC
โดนหลุดอ่ะ
โอ้ยแผ่นข้างหลังก็สังกะสีมันรุดใต้หันหาข้างหลังโน้น
โอ้ครับ น้ำเต็มแล้ว FC ถังน้ำเต็มเลยนะครับผม FC
เป็นไง
ใส่ดีป่ะคุณยาย
โอ้น้ำ
อ๋อดีจ้าดีจ้า
น้ำ
น้ำเต็มเลย
เออรู้เหรอโอ้เอาเครื่องมือมาเปล่าวะเออ
นี่นะก็
นี่นี่นี่
<laughs>
นี่ดี
โอ้ลืมใส่รถ
เราไม่ได้เราเอาเครื่องมือมาป่ะไม่ได้มา
ไม่ได้เอามา
ไม่มาก็เดี๋ยววันหน้าก่อน
เดี๋ยววันหน้ามาจังเอามา
ครับผม
ไม่เป็นไรเด้อ
จ้า
เป็นอะไรกันเหรอ
น็อตไม่น็อตลืมใส่เอ็กกี้ลืมใส่น็อต
โอ้ยอีกที
เอ็กกี้นี่บอสบอสเอ็ก
ลืมใส่น็อตอันนึง
ไม่มันบอกเอ็กกี้เอ็กกี้ใส่น็อตใส่น็อตเอ็กกี้ก็ไม่ฟังนะวันนั้นนะ
วันนั้นนะ
เออผมบอกนี่ได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินได้ยิน
เออนั่นแหละ
เป็นเรื่องที่เราต้องเอาไปแก้ไขนะ
ที่นี้ผมรู้แล้ว
คนกัน
อืม
7-8 คน
ผมรู้แล้ว
ฮะ
เราไปเยี่ยมบ้านหลังไหน เราจะเอาอุปกรณ์ไปด้วย
คือมือ เออ
เพราะวันนั้นเราไปเยี่ยมใคร
อาทิตย์
ไปเยี่ยมยายพร
อืม
ก็ประตูตก
เออ
เออ เราก็หาอุปกรณ์ซ่อมไม่ได้เราไปเยี่ยมแต่ตัว
ต่อไปต้องพร้อมกว่านี้
ซ่อมแซมให้เขาด้วย
อืมตู้เชื่อม สว่านน็อต
อืม
รถเชื่อม
เพื่อ
เผื่อมีปัญหาเราจะแก้ไขด้วยนะครับผม
โอ้อันนี้เหมือนการซื้อขายรถเนาะบริการหลังการ
ใช่เราต้องดูแลไงไม่ใช่เราทำแล้วจบเนาะไม่ใช่เนาะ
คนใช้งานบางที
เออต้องตลอดอายุการใช้งานนะ
มันก็ต้องมีผุ
ครับผม
นะใช้งานเราไม่
ใช่นะครับ
ไว้เฉยๆ
นะครับผม
กำลังซักผ้าอยู่เนาะ
น้ำเต็มเลยนะข้างในน่ะ
โอ้นี่หน่อไม้เรา
ไหน
ลูกพี่
โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้อย่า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 
ต้นมันนะ
วันนั้นยังไม่เห็นเลยหน่อไม้มันมาแต่ไหน
เพิ่งมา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 
เบลอเลย FC
เพิ่งมาไง
อย่าไปตะเกียงเนาะ
พอแล้ว
อันนี้ได้หน่อเดียวนี่
หน่อไม้กิมซุงกิมซิง
เนี่ยมี
บ้านนี่
มันมีกินซุง
เออไม่หวานเลย
หวานจ้า
เอาเมื่อนั้นมันเขาก็ไม่เห็นต้นมัน
บ้าก็เห็นอยู่เลย
เออ
มันเพิ่งมาบอกแล้วว่ามาจะโดน
มาแล้วแต่มันไม่ใหญ่
แต่ว่ามัน
แต่อันไอหาล่วงหน่อย
โอ้ลงเงินจะจกเงินให้ยายพามี
วันหลังกินที่มันซื้อของฝากต้องบอกผมด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็จะซื้อเลย
เจ้าก็คนละครึ่งก็ค่อย
ไม่ได้มันเขาไม่ <laughs> ก็จะซื้อด้วยมือ
ค่อยว่าค่อยโปรตีนมาเจ้าเอานี่ไปใส่นี่ เอาแว่นข่อยนี่ไปใส่
เข้าเรื่องเข้าราว เอาถามยายพามีเนาะ
จ้า
มันเป็นจะได้หลังจากมีห้องน้ำแล้ว
ดีสบายขึ้นค่ะ
เออนะครับผม
สบายค่ะ
โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ FC ค่ะ
FC FC ไม่ใช่ SC FC ไม่ใช่ FC
สะดวกขึ้นเนาะ
ครับ
ค่ะสะดวกขึ้นค่ะสบาย
ก็ดีกว่าเก่านะแต่เก่า
ค่ะ
แต่เก่าคุณยายจะไม่มีห้องน้ำชายใช่ไหมแต่ก่อนเนาะก็ใช้ห้องน้ำเพื่อนบ้านนะ FC
ใช้ห้องน้ำของ
ครับผม
เพื่อนบ้าน
ค่ะ
ก็ขอบคุณกำลังใจ FC นะครับผม FC ที่แล้วก็ทีมงานนะครับผม
เดี๋ยวถ้ามารอบหน้าเดี๋ยวเอาน็อตมาใส่ให้อีกตัวนึง
ครับผม แล้วก็จะมาเยี่ยมเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆนะที่เราเคย
นานๆมาวันนี้มันว่าง
ใช่ใช่
ก็เลยมาเที่ยว
โอ้ยอย่าบอกอย่าพูดอย่างนั้นสิเรามีเยอะแยะเอ้ยเราจะมาเยี่ยมนะเรามาเยี่ยมผู้ที่เราเคยมอบโอกาสเป็นยังไงบ้าง
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนไปเยี่ยม
ใช่
เราช่วยเหลือ
ใช่
นึกว่าวันนี้เราว่างงานไม่มีบอก
ไม่ว่าง
มันเป็นการบริการหลังการขาย
โอ้แต่ผมคุยเราคุยกันเมื่อกี้เราว่างนะไม่มีอะไรทำนะ
เอ้า ไม่เป็นไรก็นายคุณคนเดียวผมไม่ได้ต่อ
ถือว่า
โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มาเยี่ยมคุณยายพาดีนะครับ ผมบ้านโคกม่วงบ้านพลม่วงนะครับผมตำบลพุทธิไพศาลอำเภอกุสุมานนะครับคุณยายก็มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับทีมงานที่ยื่นมือช่วยนะครับผมทั้ง FC
ค่ะ
และก็ผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมครับคลิปนี้จบเพียงนี้นะครับผมรอกุณะกุใดนะครับ สวัสดีครับ